ติดเลยนะ ฮัลโหล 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 test อ่ะ น่าจะได้แล้วนะ สวัสดีครับ วันนี้รายการตามติดเติ้ลนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องจัดมุมทำงานครับ จัดโต๊ะทำงานเวลา work from home ตอนนี้ work from home ซีซั่นสอง กลับมาอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคอนเทนต์ ไม่ได้ออกไปไหน ไม่ได้อยู่ อยู่ อยู่ติดบ้านเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ละ คือไม่ได้ออกไปไหนจริงๆ ทำงาน ทำงาน work from home อยู่บ้าน ไปก็แค่ซูเปอร์อะไรเงี้ย คือแบบโควิดก็ยังไม่หายไปไหนอะ ยังอยู่กับเราไปอีกนาน วัคซีนก็ต้องรอนะครับ คือตอนนี้ก็จะมาอัปเดตครับ ทำคอนเทนต์ใหม่ ทำคอนเทนต์เรื่อง work from home ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมาจัดมุม work from home ยังไงให้น่าทำงานครับ ปกติเรานั่งทำงานก็จะเป็นโต๊ะอย่างเงี้ยครับ บางทีเราอาจจะแบบเปลี่ยนมุมอยากนั่งกับพื้นบ้างอะไรเงี้ย คือเปลี่ยน feel ให้มันแบบเหมือนญี่ปุ่นอะ อารมณ์ญี่ปุ่นนั่งทำงาน แล้วก็พวกต้นไม้ฟอกอากาศ ต้นไม้ฟอกอากาศนี่คือ คือเราปลูกเราได้ครับ ต้นไม้มันก็จะฟอกอากาศให้เราครับ ช่วงนี้ PM 2.5 กลับมาแบบหนามาก หนาแบบ คือรู้เลยอะว่าเดินออกไปคือแสบตาแบบแสบตาแบบรู้แบบ รู้ถึงว่ามันเข้าจมูกแสบโพรงจมูกอะไรเงี้ย คืออันตรายนะครับ อันตรายจริง คือเราก็ต้องหาวิธีที่ช่วยตัวเองครับทุกวันนี้ ตอนนี้ทำได้ก็ไม่ค่อยออกไปไหน อยู่กับบ้าน อยู่บ้านเปิดเครื่องฟอกอากาศอะไรเงี้ย ก็น่าจะช่วยได้ เราต้องหาพื้นที่ห้องหรือว่าบ้านของเราอะครับ มุมเล็กๆ เพื่อที่จะแบบออกไปนั่งทำงานได้อย่างแบบยาวๆ มีความสุขแบบนั่งทำงานได้คิดแบบได้แบบ โฟลว์กันเนี่ย คือรู้สึกแบบผ่อนคลายจากปกติโต๊ะทำงานจะรกมากอะ รกแบบเนี่ยดูจากสภาพเมื่อคืนก็นั่งตัดกรอบทำกรอบรูปทำกรอบรูปเอง เพื่อที่จะไปวางให้มันดูมินิมอลมินิมอลครับ ตามติดเติ้ล อี พี นี้ไม่ธรรมดา จัดมุมทำงาน Work from Home ครับ ไปเลยครับ
ครับ และนี่ก็เสร็จแล้วนะครับ มุม Work from Home ยังไงให้น่านั่งทำงานอ๋อไม่ใช่ อันนี้ก็จะมาแนะนำว่ามีอุปกรณ์อะไรที่จะนั่งที่จะเอาไปทำ อย่างแรกก็เป็นพวกกรอบรูปครับ กรอบรูปกรอบรูปนี้ทำเอง นั่งทำเมื่อคืน อาจจะไม่เนียนเท่าไหร่ แต่ก็มินิมอลได้ครับผม อันนี้ก็จะเป็นพวกขวดโหลขวดแก้วที่ไม่ได้ใช้ครับ ขวดแก้วที่เป็นสีต่างๆจะดูแบบมินิ มอลมินิมอลหน่อย นะครับกิ่งไม้ครับกิ่งไม้นี่คือกิ่งมะนาวที่ตายหน้าบ้านไปหยิบมาแต่ shape มันได้เลยดูมินิมอลมาก ก็พวกดอกไม้แห้งอะไรอย่างเงี้ย ครับ อันนี้ก็จะเป็น ลิ้นมังกรครับลิ้นมังกรสีขาว ลิ้นมังกรเนี่ยปลูกง่ายเลี้ยงง่ายโตไวเนี่ยแค่ตัดใบมาชำไว้มันก็ออกใบใหม่เกิดขึ้นมาเห็นปะ เนี่ยครับเลี้ยงง่ายฟอกอากาศได้ พวกนี้ก็จะเป็นใบๆครับมีคลิปก่อนหน้านี้ผมเคยแนะนำไปแล้วต้นไม้เราไม่ให้ความสำคัญเท่าไหร่แต่เราจะมาให้ความสำคัญจัดมุมยังไงให้น่านั่งทำงานบ้างครับอันนี้ก็จะพวกใบๆพวกมอนสเตอร่า ยางอินเดียเอย ฟิโลครับอันนี้พวกฟิโล ไวโอลินเขียวมั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับก็จะมีโต๊ะ โต๊ะญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยพรมนะครับก็พวก ของตกแต่งโอเคครับเราก็จะมาจัดมุมกันเลยว่ามุมนั่งทำงานไงให้ดูมินิมอลแล้วก็น่านั่งทำงานยาวๆและได้งานโอเคตามผมมา
กลายไปเป็นญี่ปุ่นซะงั้น ลงทุนมากเลยโคตรลงทุน เนี่ยครับก็จะประมาณนี้ ใครมีไอเดียยังไงหรือยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับตามติดเติ้ลนะครับว่า อี พี หน้าจะทำอะไรให้ดูอีก วันนี้ก็ขอนั่ง Work From Home ที่บ้านหรือว่า นั่งใกล้ชิดกับธรรมชาติโคตรธรรมชาติเลยอะงูจะเข้ามาหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> นะครับก็ประมาณนี้ อืม เกลียดชุดมึงอะคือเซบาเซอะเฮียเลย เราจะทำอะไร วันนี้ ก็ขอลาไปก่อนครับฝากติดตามตามติดเติ้ลครับสวัสดีครับ